จากคนมีน้ำใจนะฮะเรื่องห้องพักห้องเช่าแล้วยังคนมีน้ำใจทำอาหารไปแจกอีกนี่อันนี้ก็น่าชื่นชมอีกท่านผู้ชมครับที่จังหวัด
โอ้ ที่ไหนเอ่ย
ชลบุรี นะฮะท่านนี้เหมือนกันครับ มีคนไปรับอาหารที่ทำแจกนะครับเป็นข้าวไข่เจียวนะครับ500 กล่อง
อือหื
นะ
อ
บริเวณหน้าร้านฟลายเบิร์ดคอนโดมิเนียมพัทยาใต้ชลบุรีครับ นี่ฮะ คุณวิรัตหรือว่าดีเจคาราเต้ว้าวแกเป็นดีเจด้วยนะฮะ หัวเรี่ยวหัวแรงในการทำกิจกรรมนี้เลยแกเล่าบอกว่าหลังจากโควิดระบาดปั๊บเจ้าของสถานประกอบการปิดให้บริการตามนโยบายของภาครัฐพนักงานจำนวนมากครับสถานบันเทิงเทคบาร์ร้านนวดโรงแรมที่พักต่างๆว่างงานเป็นแถว ทำไงล่ะแกกับเพื่อนๆก็เลย แม่ก็จริงๆว่าถือว่ากระทบไม่มากเท่านะฮะก็ร่วมกันหาทางว่าจะช่วยคนหัวอกเดียวกันยังไงปรึกษากับเจ้าของสถานบันเทิงใน Walking Street ที่ทำงานอยู่เนี่ยนะครับก็เห็นว่าน่าจะทำข้าวกล่องแจกช่วยเหลือคนที่ เขาลำบากมากๆนะ ก็เลยมีการสนับสนุนงบประมาณกันรวมกลุ่มกันเนี่ยนะฮะทำข้าวไข่เจียว500 กล่อง คนที่เดือดร้อนก็ทยอยมารับข้าวไข่เจียวเป็นจำนวนมากนะฮะ
อื
อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ม ค่ะก็ดีค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะ
ใครทำดีๆแบบนี้บอกเรามาอีกนะครับท่านผู้ชมครับฟังแล้วมันก็ทำให้เรามีความสุขใจใช่ไหม
ค่ะ อื มเนาะ